เกมที่ชื่อว่าบอลข้ามหัว
นั่นแหละเออ ได้ก็ถูกแล้วถูกแล้ว
สิบสองสิบสามสิบสี่ลูก
เฮ้ย เคล็ดลับก็คือมองตาน้องพิมพ์แล้วเหมือนจะแบบจะขอจุ๊บ นี่มันเองเลยมันเองเลยจุ๊บโอ้โหลงทุกลูก ลงทุกลูก
ไม่น่าไปอวยมันเลย และแน่นอนที่สุดสีแดงรับเพิ่มไปเลยสองดาว แต่อย่าเพิ่งดีใจไปครับผมเรามีตัวช่วยมาอีกหนึ่งคน
เป็นเรื่องแล้วเฮ้ยครับ
ซึ่งตัวช่วยคนนี้นะไม่แน่ครับพอมาช่วย สองดาวนี้อาจจะกลายมาอยู่ฝั่งทีมแพ้ก็ได้
โอ้ ติดไปแล้วก็ถอนได้
พอได้ งั้นเราไปพบกับผู้ที่จะมาช่วยขโมยดาวเลยดีกว่าขอเสียงปรบมือให้กับพี่ปุ้ยพี่มนต์วัน พี่สาวแสนสวยของเราที่อีกไม่กี่ปีก็แซยิดแล้วแต่ยังสวยเสมือนกับอายุมากกว่าเรานิดเดียว
วัยรุ่นมากเลย
เนี่ยนะ
วัยรุ่นจริงวัยรุ่นวัยรุ่น
แต่รู้สึกวันนี้น้องๆไม่มีใครอยากจะแพ้นะ
ไม่มี
ไม่มีครับ
ดูอยู่เลย
คือทีมนี้ชนะแล้วแต่พี่เป็นตัวมาขโมยดาวแต่ไม่ได้หมายความว่าต้องขโมยเพื่อให้ทีมน้ำเงินชนะ
ค่ะ
ถ้าทีมสีแดงชนะคะแนนก็ยังเป็นของเขา
โอ้
อืม
ดีดี
คือพี่มาเพื่อเพิ่มโอกาสให้ทีมที่แพ้แค่นั้นเอง
จ้า
สิ่งที่พี่จะต้องทำเดี๋ยวพี่ไปอยู่กับผมตรงนู้น
จ้ะ
น้องๆจะอยู่ตรงไหนแล้วแต่เขาซึ่งพี่จะไม่รู้
ค่ะ
ทีนี้ผมมีลูกบอลให้พี่พี่ก็โยนเลยแค่ข้ามหัวพี่ไปฝั่งซ้ายฝั่งขวาบ้างแล้วแต่ พวกเขาต้องพยายามรับกันให้ได้แต่ข้อแม้คือก่อนที่พี่จะเริ่มเลยน้องๆจะไปเลือกจุดยืนเองกันเอง
เออ
พอเราเริ่มเขาไม่มีสิทธิ์ขยับออกจากจุดที่เขายืนเพียงแค่ได้แค่โยกซ้ายโยกขวา แค่นั้นเองเท้าห้ามขยับโอเคไหมครับ
โอเคมากค่ะ
อ่ะถ้าพร้อมแล้วพี่ปุ้ยฮะมาตรงนี้
ไปเลยนะคะไปค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วสามสิบวินาที เริ่ม อุ้ยโยนไปเลยโยนไปเรื่อยๆเลย อุ้ย
ฮะ
พี่ปุ้ย
ฮะ
ทางนี้ด้วยค่ะ พี่ปุ้ยขาทางนี้ด้วยค่ะขาทางนี้ด้วยค่ะ
โดน
พี่ปุ้ยขาทางนี้ด้วยค่ะ
ผู้หญิงได้ไหม
แรงแบบเบาๆเลยค่ะ
แรงเกินแรงเกินแรงเกินโยโย่โยโย่
ค่ะพี่ปุ้ยเบาๆค่ะ
ทางนี้บ้างทางนี้บ้างทางนี้บ้างทางนี้อีกทางนี้อีกอ่า ไกลเกินทางนี้บ้างทางนี้บ้าง
เบาๆค่ะ เบาๆค่ะพี่ปุ้ย
หมดเวลา มาดูกัน ครับผม
โดนหัวกูตลอดเลย
มีใครได้บ้างน้องพริมได้ไหมไม่ได้นิวไม่ได้ เด่นคุณไม่ได้ซักไม่ได้น้อง แพรได้หนึ่งลูกและ นิกกี้ได้หนึ่งลูก
ไปมุมนู้นหมดเลย
โอ้เหรอ
สรุปนะครับสีแดงได้หนึ่งลูกสีน้ำเงินก็ได้หนึ่งลูกแต่ว่าสีแดงนำอยู่หนึ่งคะแนนดังนั้นดาวสองดาวยังอยู่กับทีมสีแดง
สุดยอดเพื่อน
ไม่ต้องเสียใจ
ไม่เสียใจครับ
เพราะว่าเกมแรกสีน้ำเงินคุณชนะคุณมีหนึ่งดาว
ครับ
เกมที่สองเขาได้สองดาวแต่เกมที่สามครับมีให้ชิงถึงสามดาว กับเกมที่มีชื่อว่าเหนียวแน่นหนึบ แต่ละทีมนะครับจะต้องปาลูกเทนนิสให้ไปติดอยู่บนผนังฝั่งนี้นะครับให้ได้มากที่สุด
ครับ
โดยที่จะมีตัวแทนของทีมฝั่งตรงข้ามนะ
ครับ
เป็นฝ่ายปกป้อง
โอเคเป็นโกเป็นโก
เสมือนว่าผู้รักษาประตูนั่นเองถูก
เสียสละเลยครับ
ครับ
ต้อง
ผมเสียสละเองให้น้องน้องพิมพ์ไป
อ่าดี
ให้น้องพิมเป็นโกได้ไงพี่ปุ้ยที่เป็นโกให้ทีมเราพี่ปุ้ยสิ
ไม่ใช่พี่จะช่วยทั้งสองทีม
โอเค
ดังนั้นพี่ปุ้ยยอมเป็นโกให้กับทั้งสองทีม
ช่วยปลาช่วยปลา
ก็จะก็จะแพ้ชนะยากขึ้นถ้าอย่างนั้นเออยากขึ้นยากขึ้น
เออเออ เออเพราะคนนี้เขาจับจับผิดสามีเขาเก่งนะไม่แน่เขาอาจจะจับลูกบอลเก่งก็ได้ ดังนั้นนะครับตอนนี้ทีมสีแดงนะฮะ คะแนนนำครับคุณได้เริ่มเล่นก่อน
โอเค
ซึ่งพี่ปุ้ยจะอยู่ทั้งสองทีม
ได้ครับ
เป็นผู้ที่ช่วยโยน
ได้ครับ
ดังนั้นทีมสีน้ำเงินต้องมาเป็นผู้รักษาประตูก่อนจะส่งใครมา
เออ
ครับจะอยากอยากปลาใช่ไหมอยากปลามาเดี๋ยวเป็นโกย
เป็นผู้รักษาประตู
อ่าอ้วนเด่นคุณ
สีแดงประจำที่
เดี๋ยววัน พี่ปุ้ยด้วยพี่ปุ้ยด้วย
มาพร้อมกันเลยครับ
ลองโยนมาดูสิ ขอกลางหัว โอเคดีกว่าดีกว่า
แข็งแรงป้องกันได้
ดีกว่าดีกว่า
มีเวลาทั้งหมดหกสิบวินาที
โอ้ ต้องรีบแล้วเนี่ย
ใช้ให้คุ้มนะมีแค่หกสิบวินาทีถ้าพร้อมแล้ว เริ่ม ดีมากเด็ดเอาหน่อยเด็ดเอาหน่อยเด็ดหุ้ยเด่นเด่นเอาหน่อยเด่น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 
เก่งมากเดน
เก่งมากเด่นเอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อยเออเออ เออ หัวมีไหม
ไปเดนไป
โอ้ยรู้แล้ว คุณเดินเดินมาหน้าหน่อยเดินหน้าหน่อยอย่าไปชนลูกบอลเขา
อุ้ยก็ติดเยอะอยู่เหมือนกันเนาะ
หมวกนี่มันช่วยไหมหมวกถามจริง
เฮ้ยมันก็ได้อยู่นะมันก็เห็นอยู่นะ
มันช่วย save อยู่
ว้าวมัน save เยอะนะ แต่มันมันติดเยอะมากแล้วกัน หมดแล้วหมด
หมดเวลา อ่าเราจะยังไม่บอกนะครับว่าทีมสีแดงทำไปได้ทั้งหมดกี่ลูก
ครับ
ก็เยอะ
เยอะ
แต่
เยอะมาก
เด่นคุณก็เก่งที่ปัดได้เยอะเหมือนกัน
เออ
ดังนั้นคุณแซคคุณต้องพยายามปัดให้ได้เยอะมากที่สุดนะครับ
ครับผม
เหมือนเดิม คุณมีเวลาหกสิบวินาทีและเช่นเคยพี่ปุ้ยก็จะอยู่ฝั่งคุณช่วยคุณแล้วทีนี้
ครับ
ค่ะ
เหนื่อยไหมครับที่ยืนอยู่เฉยๆไม่ต้องขยับ
ไม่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 เหนื่อยเลยเมื่อกี้ก็ปาติดหลายลูกนะ
ติดเยอะติดเยอะ
เห็นอยู่เห็นอยู่อยากจะลองมาเป็นโกบ้างไหมครับ
ไม่ไม่ กลัวเจ็บ
กลัวเจ็บอ่ะพร้อม
ครับ
หกสิบวินาทีถ้าพร้อมแล้ว
แซกสู้ๆนะ
เริ่ม
ไปแซกมือเออแซกมือเออ แซกมือเออแซกมือไปแซกเออ เขาโยนแรง
ทำไมทำไม
เฮ้ยดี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 อยู่ดีอยู่
บางอันมันไม่ติด
ดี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 
เดี๋ยว
ไอ้แซกสุดยอดไอ้แซกเออ ไอ้แซกสุดยอดไอ้แซกสุดยอดไอ้แซก
ทำไมมันกระเด้งออกมาทำไมมันกระเด้งออกมา
มึงลุกไอ้แซก ไอ้แซกมึงลุก ไอ้แซกแล้ว เอาไอ้นิวเอาไอ้นิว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 ตัวแสบไอ้นิวไอ้นิวตัวแสบเออเออเออแซกไปเฮ้ยเออแซกแซกหมดแซก
ไม่หมด
แซกเออ
ทำไมมันเด้งออกมางง ยังไม่หมดเวลาเหรอ
หมดเวลา เรามาดูกันว่าทีมสีแดงและทีมสีน้ำเงินทำไปได้กี่ลูกนะครับ
สูสีสูสี
สูสี
มีสิทธิ์มีสิทธิ์ดูสูสีมาก เริ่มที่สีแดงครับสีแดงทำไปได้ทั้งหมด เจ็ดสิบเก้าลูก โอ้ เยอะเหมือนกันนะ
เยอะไหมเยอะ
เยอะถือว่าเยอะ
เยอะ เยอะมาก
เยอะมากมามาดูกันนะครับว่าสีน้ำเงินทำได้กี่ลูกถ้าสีน้ำเงินทำได้มากกว่าเจ็ดสิบเก้าสีน้ำเงินรับเพิ่มไปเลยสามดาวมาดูกัน สีน้ำเงินทำไปได้ทั้งหมด หกสิบแปดลูก และแน่นอนที่สุดครับในสัปดาห์นี้นะครับสีแดงสะสมเพิ่มอีกสามดาวรวมของเก่าเป็นห้าดาวเข้าสู่รอบแจ็คพอตไป พี่ครับ
ครับ
สนุกไหมกับเกมเมื่อกี้
สนุกมากสนุกมาก
ดูพี่เอาจริงมากกับการเคลี้ยงลูกบอล
สนุก สนุกกว่าครั้งก่อนๆที่มา
ทำไม
ก็เพราะว่าครั้งก่อนๆมันก็จะเป็นอีกแบบแต่วันนี้มันแบบเออแบบว่าได้สนุกสนานน้องๆเขาก็แบบดูสามัคคีกันดี
หรือเพราะว่าครั้งก่อนๆที่พี่มาครั้งหนึ่งมีน้องลีมาพี่เลยเขินไม่กล้าเล่น
อ่าประมาณนั้น
เฮ้ยเรายิ้มทำไมเราเขินทำไมใต้แมสก็ออกเนี่ยอันเนี้ย
อ่าประมาณ
เราเล่นใหญ่ไง
อ่าแล้วเดี๋ยววันนี้สนุกมากวันนี้สนุกมาก
แม่แล้วถ้าเป็นน้องลีมา
ค่ะ สนุกยิ่งกว่านี้เลย
ว่าน้องเด่นคุณสู้น้องลีไม่ได้ตรงไหนครับ
โอ้สู้ได้สู้ได้ทุกคนเลยครับผมผมก็สู้ได้
ได้นะครับ
เอ
ครับผม
สู้ได้เก่งเก่งทุกคนครับ
อ แต่เมื่อกี้ที่พูดกับพี่นะกระซิบอยู่ตรงเนี้ยหืมลีชนะทุกตรงนี่พี่ครับ
ครับ ครับ
เป็นอย่างหนึ่งที่เราไม่ถามคนอย่างพี่ไม่ได้เพราะพี่ปุ้ยเนี่ยเรารู้มาว่าอายุก็ห้าสิบอัพแล้ว
ห้าสิบแล้ว ค่ะ
พี่ดูแลเอาใจใส่ตัวเองยังไงครับ
จริงๆต้องฝากบอกน้องๆทุกคนและคุณผู้ชมที่บ้านด้วยนะคะบางทีวันนี้เรายังไม่สี่สิบไม่ห้าสิบเนี่ยเราต้องเริ่มคิดละว่าห้าสิบ
อืม
หกสิบ เจ็ดสิบเราจะเป็นยังไง
อ่า
ฮอร์โมนที่เปลี่ยนไปทำให้ผิวแห้งนะคะนอกจากนั้นก็คือริ้วรอยลึกรอบดวงตาตรงบริเวณร่องแก้มมาละแล้วก็ข้างล่างตรงร่องแก้มก็เป็นร่องน้ำหมากที่สำคัญบริเวณโหนกแก้มแล้วยังไงคะในท้องตลาดตอนนี้สินค้ามันเยอะมากคุณผู้ชมเนี่ยเลือกจากอะไรส่วนตัวปุ้ยเนี่ยเลือกจากคนในวงการที่เขาใช้จริงนี่ค่ะเขาแนะนำให้รู้จักกับเซรั่มไทรลาจีน่าตัวนี้ค่ะมันเข้มข้นไม่เหนียวแล้วก็ซึมง่ายมากค่ะได้มาครั้งแรกเอามาลองกรอบหน้าก่อนเพราะตัวเองอายุเยอะแล้วแล้วก็เป็นคนผิวแพ้ง่ายด้วยโชคดีมันรอดก็คือไม่แพ้ช่วงแรกที่ใช้อันนี้ต้องยอมรับเขาเลยเรื่องความชุ่มชื้นพอเจอกับความชุ่มชื้นอะไรอะไรมันก็ดีขึ้นค่ะริ้วรอยรอบดวงตาหรือว่าปากงุ้มเป็นปากคนแก่หรือแม้กระทั่งตรงบริเวณโหนกแก้มร่องแก้มร่องน้ำหมากมันก็แลดูดีขึ้นแล้วก็จางลง
อืม อืม
แต่คุณผู้ชมจะให้แบบสามวันดีสี่วันใสอันนั้นมันก็โกหกละหน้าพี่ปุ้ยตอนนี้กลับมาได้แค่นี้ในวัยห้าสิบเอ็ดเนี่ยพี่ปุ้ยก็เอาแล้วอะเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมเชื่อพี่ปุ้ยนะคะเพราะโปรวันนี้ดีมากๆค่ะคุณผู้ชมขาที่หมายเลขหนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดหรือว่า ไลน์ แอดไทรจีน่าคุณผู้ชมจะได้โปรนี้ค่ะหนึ่งแถมหนึ่งแบบนี้นะคะคุณผู้ชมจะได้เซรั่มล้วนๆไปอีกสองเป็นเซรั่มสี่กระปุกแล้วนะคะยังไม่พอค่ะจะได้แมสหน้ากากจากไทรจีน่าด้วยห้าชิ้นแบบนี้ เจ็ดพันแปดร้อย บาทแต่วันนี้คุณผู้ชมจ่ายเพียงแค่ สองพันเก้าร้อย บาทใช้ไปเลยสามเดือนตกวันละแค่สามสิบห้าบาทค่ะ
อืม
เงินเดือนยังไม่ออกไม่เป็นไรยังไม่พร้อมเรื่องเงินไม่เป็นไรนะคะกดจองไว้ก่อนใครในวงการที่ใช้จริงบ้างอาหมูดีโลกพี่ปานธนพรค่ะพี่นิโน่แล้วก็ล่าสุดเจนนิเฟอร์คิมพี่คิมของพวกเรานะคะทุกคนเป็นผู้ใช้จริงของไทลาจีน่าเพราะว่าถ้าใช้ไม่จริงหรือไม่ได้ใช้ทางแบรนด์เขาไม่ให้มาพูดเนี่ยมันดีตรงนี้กดโทรที่
ครับ
หนึ่ง ห้า เจ็ด เจ็ด หนึ่ง ห้า เจ็ด เจ็ด หรือว่า ไลน์ แอดไทราจีน่าค่ะ ห้าชิ้นแบบนี้ สองพันเก้าร้อย บาทใช้ยาวๆไปเลย สาม เดือน ตกวันละแค่สามสิบห้า
อืม
บาท โปรเซรั่มล้วนๆ ต่อไปอาจจะไม่ได้มาอีกแล้วค่ะ
หนูขอ
หนูขอ
สองร้อยสายไม่เคยพอเวลาพี่มาขอเพิ่มเลย
อ่าอ่า กาสอง โควต้าส่วนตัว ห้าสิบ สายละกัน
โอเค
แต่ต้องรีบโทรตอนนี้ที่หมายเลข หนึ่ง ห้า เจ็ด เจ็ด หนึ่ง ห้า เจ็ด เจ็ด หรือว่า ไลน์ แอดไทราจีน่าค่ะ หนึ่งแถมหนึ่งนะคะ แถมพกพาสองนะคะ เป็นเซรั่มล้วนๆสี่กระปุกแล้วนะ ยังไม่พอให้หน้ากากผ้าไปอีกค่ะ ห้าชิ้นนะคะ คุณผู้ชม สองพันเก้าร้อย บาทใช้ไปเลยยาวๆ สาม เดือน หารมาให้แล้วตกวันละแค่ สามสิบห้า บาท ส่งฟรีรูดบัตรได้โทรไปจองไว้ก่อน พร้อมเมื่อไหร่ค่อยจ่ายก็ได้ ของถึงมือค่อยจ่ายที่หมายเลข
อืม
หนึ่ง ห้า เจ็ด เจ็ด ค่ะ
อ่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่ปุ้ยมากๆนะคร
ขอบคุณมาก ขอบคุณน้องๆ ขอบัคุณคุณผู้ชมด้วยครับ
บ มาถึงรอบแจ็คพอตของเราแล้วนะครับและแน่นอนที่สุดทีมได้เข้าไปลุ้นแจ็คพอตก็คือทีมสีแดง เฮ้ยสังเกตป่ะคราวที่แล้วที่น้องพริมมามากับน้องพราว
ครับ อืม
น้องพราวได้เข้าเพราะอยู่ทีมสีแดง
ถูกต้อง
คราวนี้พริมย้ายมาอยู่ทีมสีแดงพริมได้เข้าบ้าง
ได้เข้าครับ
ไม่ใช่อะไรครับพ่อครับ
เพราะอะไรครับ
คือ
จุดถ่วงของคุณคือ
ไม่มีจุดด้อยจุดถ่วงมันเป็นความชอบธรรมที่ผมอยากจะให้น้องแพรมาอีกรอบคือทีมงานบอกแล้วว่าถ้าชนะไม่ได้มาเห็นไหมพราวไม่ได้มา
อายา
พิมพ์ชนะคราวนี้ไม่ได้มาแล้วกูเห็น
แสดงว่าคราวหน้าจะกลายเป็นพราวกับแพร
มาด้วยกันใช่
พริมไม่ได้มา
ไม่ได้มาแล้ว
ซวยพิมพ์
พิมพ์มาอีกพิมพ์มาอีกถ้าพิมพ์ไม่ได้มาผมไล่มิกออกอ่ะ
อ่ะงั้นน้องพิมพ์มาบ่อยๆ
ครับผม
เพราะลูกสามร้อนเงินมากช่วงนี้ครับผม
เพราะว่าเขาชื่ออยู่แล้วพิมพ์มาพิมพ์มาพิมพ์ต้องมาอยู่แล้ว
พิมพ์มาพิมพ์มาเออพิมพ์มาพิมพ์มา
ครับผม ครับผม
อย่าลืมเหมือนเดิมมีเวลาให้สามสิบวินาที
ครับ
ห้ามหยิบจากที่พื้นเดี๋ยวพวกเราจะคอยช่วยเคาะถ้าเคาะปุ๊บเขี่ยปั๊บแล้วตะปบได้เลย
โอเค
เออ
ห้ามใส่กระเป๋าอะไรที่อยู่ในมือเราให้หมดมีทั้งหนึ่งบาท
ครับ
ห้าบาทสิบบาทยี่สิบบาทห้าสิบ หนึ่งร้อย ห้าร้อย
อืม
หนึ่งพัน
อืม
อาทิตย์ก่อนหน้านี้ผมอยากจะบอกว่าพี่ชายผมทำไว้ค่อนข้างจะ
แล้วก็
มากแล้วกัน
ครับผม หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด บาท
โอ้โห
อันนี้ยังไม่ได้หารนะยังไม่ได้หาร
อ๋อนี่คือ
หารแล้วเหลือคนละสามร้อยเจ็ดสิบ
สามร้อย
อืม
และเหมือนเดิมเรามีให้เพิ่มอีก สามหมื่น ที่เป็นแบงค์หมื่นล้วนๆนะเพราะในนี้มีอยู่เยอะอยู่แล้วดังนั้น
ค่ะ
อย่ามัวแต่พยายามเล็งแบงค์หมื่นถ้าเจอแบงค์พันแบงค์ห้าร้อยเก็บมา
โอเค โอเค
ใช่เพราะครั้งที่แล้วเขาเล็งแต่แม็กหมื่น
อ๋อมันก็เลยไม่ได้
ไม่ใช่มันเออเรื่องเราแซวเรื่องโทรศัพท์เยอะ น้องพิมพ์เข้าเลยครับผม
พิมพ์สู้สู้ สู้สู้น้องพิมพ์
พี่มาพี่มา
สามสิบวินาทีนะครับทำให้ได้มากที่สุดนะถ้าพร้อมแล้ว เริ่มโอเคไปแล้วโอเคเอาเร็วเอาเร็วโกยไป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 
เคลียร์เคลียร์เคลียร์
นี่นี่นี่ เร็ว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  เคลียร์แล้วก็เอ
โอ้ย
เออนั่นแหละ เออ
พี่หยิบมา หยิบมา แบงค์พันแบงค์พัน
ตรงนี้ตรงนี้
เอ้าพี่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 จุพี่เออหยิบมาเออแบงค์พันแบงค์พัน
หมดเวลา ดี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 
แบงค์หมื่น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 ไหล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 
มาอุ้ย
อุ้ยนี่แบงค์หมื่นไหลลงมา
อุ้ย
อุ้ยไหลลงมาเมื่อกี้
มันเกาะอยู่ข้างบนเมื่อกี้
ถือว่าได้ถือว่าได้นะคะ
ถือถือว่าได้อ่าถือว่าได้ค่อยๆลงมา
หยิบมาหยิบมาแต่เยอะแต่เยอะมาก
เรามาลุ้นกันนะครับว่าน้องพริมคว้ารางวัลแจ็คพอตกลับบ้านไปได้ทั้งหมด ทั้งหมด เจ็ดพันหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาท หารสามเหลือคนละ สองพันสามร้อยเจ็ดสิบหก
สุดยอดพิมพ์สุดยอด สุดยอด
พิมพ์
เฮ้ยเยอะ
พิมพ์เก็บไปได้ทั้งหมดหารสามแล้วยังเยอะกว่าตุ้ย เก็บได้ทั้งหมด
ใช่
เป็นสองสามเท่าเลยนะ
ไม่พี่ตุ้ยผมคุยกับเขาแล้วเขาอยากได้เลขสวยเขาอยากได้หนึ่ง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 เขาตั้งใจอย่างนั้นเลย
เออคนบ้าอะไรหยิบได้หนึ่ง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 
แบงค์พันหนึ่งใบแบงค์ร้อยหนึ่งใบแบงค์สิบหนึ่งใบและหนึ่งบาทหนึ่งใบนี่เขากะแค่นี้เลยใช่
เออจบครบเซตเออเป็นยังไงบ้างครับมาร่วมสนุกกับเราในวันนี้น้องพริม
สนุกมาก หนูชอบเกม week นี้มากเพราะว่ามันเปลี่ยนเกมหมดเลยจากครั้งที่แล้วที่
เหรอ
ไม่
เรามา
ครับ
ชอบเกมคณิตศาสตร์ตรงไหน
ไม่ชอบเลย ไม่ชอบคิดเลข
อ๋อมีผลงานอะไรให้เราติดตามบ้างครับน้องพริม
ค่ะ ก็มีเกมปรารถนาสร้อยสบันงานนะคะ แล้วก็เพิ่งเปิดกล้องไปป่านางเสือค่ะ
อ๋อน้องแพรครับวันนี้เป็นยังไงที่มาร่วมสนุกกับเรา
สนุกมากค่ะมีเกมใหม่ๆเต็มเลย
คุณไม่น่าเสียดายนะที่อยู่ทีมเดียวคุณนิวเพราะปกติคุณนิวชนะตลอด
ครับผม
แต่ผมแค่อยากถามว่าเสียดายไหมอยู่ทีมเดียวกับเด่นคุณ
เฮ้ยครั้งที่แล้วชนะ
โอ้โหขึ้นเสียงด้วยนะเฮ้ยด้วยเฮ้ย
ครั้งที่แล้วผมชนะครั้งที่แล้วผมชนะกับพี่ตุ้ย
เฮ้ยไม่ต้องเรียกผมก็ได้
ครั้งที่แล้วหนูชนะ
หนู
หนู
หนูมากับพี่ตุ้ย
หนู
เฮ้ยหนู
หนู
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 น่ารัก
หนูใช่
หนูมา
น่ารัก
หนู
ใจอ่อนยวบเลย
ขึ้นมาเลย เสียดายไหมวันนี้ที่เราไม่ได้เข้าไปชิงแจ็คพอต
อ่าไม่เสียดายค่ะเมื่อกี้ก็ลุ้นกับเพื่อนไปเพราะว่าเดี๋ยววันเนี้ยจะไปกินข้าวกับเพื่อน
เอาความจริง
อ๋อเพื่อนเป็นคนเลี้ยงเลย
ก็เลยให้อ่าเดี๋ยวก็ต้องซื้อของไปทำที่บ้าน
อ๋อ
ให้แบ่ง
ชอบตรงนี้
เดี๋ยวมาใหม่เดี๋ยวมา
เดี๋ยวมาใหม่กลับมาใหม่นะสนุกมาก
ค่ะ
น้องแพรฝากผลงานนิดนึงครับ
ค่ะก็ปีนี้มีละครสองเรื่องนะคะเรื่องกระดัดรักกับปมเสน่หาทางช่องสามค่ะ
อ่าก็อย่าลืมติดตามน้องๆนะครับนี่คือ Rising Star ของช่องสามครับผมส่วนวันนี้นะครับหมดเวลาลงแล้วครับกลับมาพบกับความสนุกแบบนี้ได้เช่นเคยนะครับทุกวันพฤหัสบดีและวันศุกร์ครับ สิบนาฬิกาห้าสิบห้านาทีทางช่องสามกดสามสิบสามวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ คุณบอลเชิญยิ้มและคุณตั๊กบริบูรณ์ สวัสดีครับมะม่วง
Mango
ไม่โลเท่าไหร่จะถามว่าโลเท่าไหร่ แมงโก้ เออ
มะเขือเทศ potato
โอ้โห
สีเหลือง
อ่ะมามะเขือเทศ
Potato
ไอ้ท้องลูก คณิตคิดให้ลงแก้ว เด่นคุณสิบเอ็ดลบเจ็ด
สิบเอ็ดลบเจ็ดเหลือหก
บวกสาม
บวกสามเก้าบวกสิบแปดเท่ากับ
เด่นคุณเร็วๆ
ยี่สิบเจ็ด
เอ้ยผิด
สี่
สี่บวกสาม
สี่บวกสามเป็นเจ็ด
บวกอีกสิบแปดพินาศแล้ว
เจ็ดบวกสิบแปด
พวกแก